ว่างๆแวะมาทานของที่ร้านผมบ้างนะเผื่อร้านผมดัง
อุ้ย
ผมดัง
อ่ะเนี่ยเดี๋ยววิ่งต่อนี่ก็จะถึงแล้วเสาชิงช้าก็เดินวิ่งกันเดี๋ยวผมไปเกี่ยวเพื่อนมาได้5-6 คน เกี่ยว ไปกินหลังก่อนเลยครับ ไปเดี๋ยววิ่งไปเสาช้าก็วิ่งไปว่า
ครับ ใส่บาตร ครับ
ไม่ครบกิโลอ่ะ
ครับ ใส่บาตรเนื่องในโอกาสอะไรนะครับอาจารย์
ตามไปเขา
มาฆบูชา อย่างนี้สัปดาห์นี้ก็หยุดยาวเลยครับ หยุดยาวไหมครับอาจารย์3 วัน
มาครับผม เอาร้องเพลงได้ไหม
อ้าวแน่นอน <laughs> แน่นอน
ลืมแล้วใช่ไหม แม่กายออกว่าแล้วเพราะโลกทั้งใบบนฝ่าหัวใจฉันยังศรัทธา ชีวิตต้องชีวิตแบบนี้ ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่ แค่เพียงรอยยิ้มของเธอ คนดี ตราบใดที่ฉันยังชีพยังดีฉันยังเข้มแข็ง ฉันชอบ
อ่อนแรง
แป๊บเดียว
เดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง
ฉันจึงยังไว้ทั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป สัญญาบอกให้ฉันไป เสียงใจบอกฉันทุกครั้ง ฉันพูด เรื่องคน โอเค
เรากลับมาได้ยินเพลงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับวันเสาร์สบายๆวันมาฆบูชา ก็ถ้าวันนี้พุทธศาสนิกชนท่านใดสะดวกก็เข้าวัดทำบุญกันนะครับ
อ้าวแสงตะวันหน่อย ท่อนแรกก็พอ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่บนขอบฟ้า
มีเวลาให้คนเราอีกมากมาย
พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากิน
ไม่ยังสิ่งใจ
เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมา
และ
โอ้ชีวิต
คืออะไร แค่ที่เกิดแก่เจ็บตายเสียใจไป แต่สิ่งที่มีไม่เกิน ความฝันอยู่ที่ใครจะละมันไปอยู่คือ
อ่า
กับคนด้วยชั่ว
ดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและ
มีทั้งคนและร่ำรวย
มีความรักเป็นเรื่องราวอันสด
เป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา
ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าก้าวไปเถิด
ละ ไปเถิดไม่
คว้าความใฝ่ฝัน
มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
มีชีวิต ครั้งเดียวเท่านั้น
ปล่อยมันตั้งกระตายไปว่า
ก็ตายไปวันๆ
โอ้ชีวิตมีอะไร
โอ้ชีวิต
แค่ที่เกิดแก่เจ็บตายเสียใจกัน แต่สิ่งที่มีไม่คือ ความฝันอยู่ที่ใครจะละมันไปอยู่มือ
โอเคโอเคเลย
เอาต่อ และร่ำรวย ใช่
มันคือ เอา
เหมือนมันบนนะ
มันซ้ำนะครับ
อ่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เอาใจสู้หรือเปล่า ใจ ให้บอกมา ใจ ไม่มีพอใจ สู้หรือเปล่า ใจ ไม่ มา ใจ ยอมทุกค่า ศรัทธา ให้มีพอ นี่พี่หมอไม่มาก็เลยไม่มีคนร้อง
ครับ พี่หมอไม่เจอกันนานเหมือนกันนะครับ
ดีสักวัน
<laughs> รอพี่หมอนะครับ
เห็นพี่หมอร้องแล้ว
ครับ นี่ครับด้านหน้าครับภูเขาทองครับ
แฟนสี
ที่
เป็นไรก็คือ
มีการ ปรับปรุงอยู่นะครับภูเขาทอง ใช่ไหมครับอาจารย์
นะ
เหมือนภูเขาทองมีห่มผ้าอะไรอยู่ป่ะครับ เหมือนบนภูเขาทองมีห่มผ้าอะไรอยู่ป่ะครับ
ได้พี่หมอได้
ครับ
เขากำลังเข้า
ครับตอนนี้เราก็มาถึงประปาแม้นสีครับ ซึ่งปัจจุบันก็
สังเกตว่าเราเริ่มมี bike sharing เข้ามา
ครับ เนี่ยครับ bike sharing ครับ
เราทดสอบก็คือให้คนเอา QR code แปะ
ครับ
QR code แล้วก็
ครับ
ขี่แล้วไปกึ่งไหนก็ได้ไม่ต้องมี docking
ครับ
ก็เลยเหมือนต่างประเทศอ่ะ ของอังกฤษก็มีบาร์เคลย์อะไรก็เนี่ย
อืมครับ
ก็เป็นเส้นเลือดฝอย
ครับ
ก่อนมีทางเนเธอร์แลนด์ก็มาทำเวิร์กช็อปเรื่องจักรยานให้
อืมครับ
คือจักรยานพอได้นะคือเราจะมีตอกเล็กตอกน้อย
ครับ
วิ่งขี่ได้ไม่อันตรายเลย
ครับ
เยอะแยะเลย
อ่า
คนที่รู้เนี่ยเขาไม่ต้องขี่ถนนใหญ่ก็ขี่ตอกเล็กตอกน้อยทะลุจาก
ใช่
ที่จากทั่วเนเธอร์แลนด์มาถึงกทมได้เลย
ครับ
แต่ต้องรู้แล้วเป็นทางลับ
ก็ดีครับ ใช่ครับ
เขามาทำเวิร์กช็อป3 วันเลยนะ
โอ้
ทีมเขาหลังเนเธอร์แลนด์มา 4-5 คนเลย
ดีครับ
เขาหาเส้นทาง เราก็มีคนช่วยเรามีโค้ชเฉพาะของเมืองไทยก็เก่ง
อืมครับ
แต่เขาแนะนำวิธีขี่อะไรเงี้ย เขาเจ้า แล้วเขาไปทำทั่วโลกเลยนะเขาจะโปรโมทจักรยานทั่วโลกเขาไปทำเวิร์กช็อปที่โลก
ครับเรา ข้ามถนนกันครับคุณผู้ชมครับ ข้ามไปยังประปาแม้นเสียนครับบริเวณนี้ก็เป็นเหมือนที่จุดจอด bike sharing นะครับมีจักรยานให้เรามาสแกน QR code แล้วก็ยืมไปปั่นได้มีค่าบริการตาม rate ในที่เขากำหนดนะครับ โดยรู้สึกว่า30นาทีแรกจะฟรีครับ หลังจากนั้นก็อาจจะ5บาทในทุกๆครึ่งชั่วโมงครับ หรือเราอาจจะจ่ายเป็นตั๋วรายวันก็ได้ครับน่าจะประมาณ50บาท น่าจะเป็นแอปของ Anywheel นะครับลองโหลดมาใช้กันดูครับ ก็จะพบหลายจุดทั่วกรุงเทพอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะโซนชั้นในครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราวิ่งมุ่งตรงครับมุ่งตรงไปยัง ศาลา เสาชิงช้ากัน โอ้อาจารย์ครับช่วงนี้เราเข้าหน้าร้อนแล้วป่ะครับเนี่ย
ได้เลย แล้วถ้าเราร้อนดีไง
ฝุ่นน้อยไหมอาจารย์
น้อยลง
ครับ
น้อยลงได้มีทุกอย่าง
อืมครับ
ถ้าเราปีนี้ก็ถูกมีทุ่งเยอะนะ
ครับ
เพราะปีแล้วเนี่ยถ้าเราร้อนมา3-4 มีนาเนี่ย
โอ้ครับ ปีนี้มาเร็ว
เดี๋ยวต้องรอดูอาจจะมีระลอกหนึ่ง
ครับ
ประมาทไม่ได้
อืม
แต่นั่งร้อนปีนี้ลมแรงอยู่นะ
ครับ
ผมว่าวิ่งสบายมากเลยสวัสดีครับพี่
อ่า
วิ่งแล้วแบบ
สบายตัว
ไม่รู้สึกร้อนนะ
ครับ เพราะฉะนั้นหน้าร้อนก็ยังเย็นได้ช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆ
ตกรถ
ครับ เราก็ผ่านประปาแม้นศรีนะครับแล้วเราก็วิ่งตรงอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปยัง เสาชิงช้าครับ นี่ครับ
โอ้จะถึงแล้ว
อืมครับ
เราถึงคลองโอ่งอ่างแล้วครับ
ครับด้านหน้าเราคือคลองโอ่งอ่างนะครับสะพานข้ามคลองโอ่งอ่างครับ ลองรถไฟครับ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกท่านครับกับเช้าวันเสาร์วันมาฆบูชาครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราผมถ่ายให้ดูสภาพคลองโอ่งอ่างนะครับ ว่าเช้าๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรากำลังวิ่งผ่านคลองโอ่งอ่างไปยังศาลาว่าการกันครับ เราก็กำลังจะมาถึงแยกสำราญราษฎร์ครับ
ดูเจ๊ฝ่ายที่
ได้ครับ
ว่ามีคนนั่งรอคิวเนี่ย
โอเค ครับ เจ๊
6 โมงเช้าอ่ะมีคนนั่งรอคิวแล้ว
โอ้ครับ
แต่เขาอาจจะไปรับจ้างต่อคิว
อ๋อ
ก็มีช่วงรายได้ แต่วันเสาร์ไม่รู้เจ๊เขาอยู่ไหม อ่ะตรงนี้นะ
ได้ครับ ก็เดี๋ยวเรารอข้ามทางม้าลายกันแป๊บนึงนะครับรอสัญญาณไฟแป๊บนึง เราอยู่กันที่แยกสำราญราษฎร์นะครับเดี๋ยวเราอีกประมาณ ไม่เกินกิโลครับเดี๋ยวเราจะถึงเสาชิงช้ากัน
เนี่ยมีคนมานั่งรอคิว
ครับ
ไม่รู้ใช่รอเจ๊ไฝหรอ
นี่นะครับด้านขวามือครับคุณผู้ชมครับ มีเก้าอี้พลาสติกให้นั่งครับ นี่คือร้านเจ๊ไฝนะครับที่เป็นร้านอาหารชื่อดังครับเช่นเมนูไข่เจียวปูนะครับ
หรือเขานั่งรอรถเมล์ไม่รู้อ่ะ
ก็ อ้าวไม่น่าใช่รอรถเมล์นะครับ
เป็นการแพทย์ป่ะครับ
อยู่ข้างๆกับผัดไทยทิพย์สมัยนะครับ แล้วก็ซอยฝั่งตรงข้ามก็คือซอยที่เราจะ วิ่งเข้าไปยัง ศาลาว่าการนะครับซอยสำราญราษฎร์ครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ไป บอกมา สวัสดีครับ ของผู้กล้า สวัสดีครับ ไม่มีท้อ ก็คงจะมีสักวันไม่ได้เรื่องน้อยจบ
<laughs>
ระวังรถ
ครับครับ
อันนี้นะ
สู้หรือเปล่า
ไม่ มา โอกา ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ สวัสดีครับแม่ ท่านประธานมาแบบ ท่านประธานมาแบบ
เรามาถึงแล้วนะครับกับศาลาว่าการกทมครับ วันนี้ก็เช้านี้น่าจะมีพิธีตักบาตรนะครับ เนื่องในวันมาฆบูชาครับคุณผู้ชมครับขึ้น15ค่ำเดือน3เพราะฉะนั้นวันนี้คือวันพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะครับ
ท่านสมบูรณ์ ท่านหมอกุ้งไม่สนใจเลย เดินหน้าเลย กี่โมงนะ แต่งตัวที่ท่านรองประหลัดฮะท่านสมบูรณ์ครับ
โอ้ท่านรองสวัสดีครับ
ท่านผอ.ฝ่ายงบประมาณ
ครับสวัสดีครับ
ท่านรองผอ.
สวัสดีครับ
ก็พร้อมนะแต่งตัวสวยเลย ขอประธานไปเปลี่ยนเสื้อครับ
<laughs>
นี่ครับงานตักบาตร
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปชมงานกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่อาจารย์น่าจะไปอาบน้ำแต่งตัวครับ
เมื่อวานตักบาตรไหม มีโต๊ะเราหาโต๊ะหลังให้
อ๋อได้ครับได้ครับ อันนี้คือบริเวณพิธีนะครับที่ลานคนเมืองครับคุณผู้ชมครับ
ท่านรองสั่งให้ไปแต่งตัวแล้ว
ครับ
โอเค เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันมาฆบูชายึดหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าหรือไม่ศาสนาอื่นก็เอาที่พวกเรานับถือนะครับเพื่อทำใจให้สบายแล้วก็ช่วยกันนะครับขอให้มีความสุขมากแล้วก็พักผ่อนลองวีคเอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ